วันพระประจำเดือนตุลาคม 2563 วันศุกร์ที่ 2 ตุลาคม ขึ้น 15 ค่ำเดือน 11 ปีชวด ตรงกับวันออกพรรษา วันเสาร์ที่ 10 ตุลาคม แรม 8 ค่ำเดือน 11 ปีชวด วันศุกร์ที่ 16 ตุลาคม แรม 14 ค่ำเดือน 11 ปีชวด วันเสาร์ที่ 24 ตุลาคม ขึ้น 8 ค่ำเดือน 12 ปีชวด วันเสาร์ที่ 31 ตุลาคม ขึ้น 15 ค่ำเดือน 12 ปีชวด ตรงกับวันลอยกระทง แล้วพบกันในวันพระประจำเดือนพฤศจิกายน 2563